มาต่อกันที่อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับเดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในศูนย์ถ่ายทอดสดวิทยุและโทรทัศน์นานาชาติการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับที่ศูนย์ถ่ายทอดสดวิทยุและโทรทัศน์นานาชาติหรือ ไอ บี ซี การแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งตั้งอยู่ที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ถนนวิภาวดีรังสิต นางสุฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เดินทางมาเยี่ยมชม และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์ที่ปฏิบัติภารกิจถ่ายทอดสัญญาณการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ครับ โดยมีนายชัยวัฒน์บุญชวลิตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พันเอกชูชาติพิมพ์ประเสริฐผู้อำนวยการศูนย์ถ่ายทอดสด ไอ บี ซี นะครับและนางสาวอรัญญาเกตแก้วที่ปรึกษาอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับมาให้การต้อนรับ โดยอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้เยี่ยมชมห้องควบคุมหลักห้องผลิตรับส่งสัญญาณภาพและเสียงห้องบรรยายการแข่งขันกีฬาซีเกมส์พร้อมกับพูดคุยทักทายเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ภายในศูนย์ ไอ บี ซี และรับฟังรายงานผลงานการถ่ายทอดสดตลอด แปด วันที่ผ่านมาครับ